สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนการหาตัวคูณร่วมน้อย หรือว่าครนโดยวิธีการหารสั้นนะคะ ก่อนอื่นคุณครูก็จะแนะนำให้นักเรียนรู้จักกับจำนวนเฉพาะก่อนจำนวนเฉพาะคือจำนวนที่มีตัวหาร หรือว่าตัวประกอบเพียงแค่2ตัวเท่านั้น ก็คือ1แล้วก็ตัวของมันเอง ดังนั้นเรื่องของจำนวนเฉพาะเนี่ยคุณครูได้อธิบายในคลิปของการหาหรมแล้วนะคะ นักเรียนสามารถเข้าไปฟังเพิ่มเติมได้ จะมีแค่ไม่กี่ตัวที่ครูจันอยากให้นักเรียนจำนะคะจำเพื่อนำไปใช้ในการทำแบบฝึกหัดในการเรียนกับครูจันนะคะจำนวนเฉพาะที่มักจะใช้นะคะก็จะมี 2 3 5 7 11 13 นะคะ จริงๆแล้วมีมากกว่านี้นะคะ ให้นักเรียนไปสังเกตดูว่าแต่ละตัวเลขแต่ละตัวเนี่ยมีตัวที่สามารถหารตัวเลขนั้นน่ะได้ลงตัวกี่จำนวนนะคะ แล้วมีตัวประกอบทั้งหมดกี่ตัวนะคะ อย่างเช่นเลข 9 อย่างเลข 9 เนี่ยนะคะเขามีตัวเลขที่สามารถหาร 9 ได้ลงตัวเนี่ยก็จะมี 1 มี 3 มี 9 เห็นไหมคะว่าเขามีตัวหารหรือว่าตัวประกอบเนี่ยตั้ง 3 ตัวมี 1 3 แล้วก็ 9 ซึ่งไม่ได้ตรงกับเงื่อนไขของจำนวนเฉพาะเลย เพราะว่าจำนวนเฉพาะเนี่ยจะต้องมีตัวหารหรือตัวประกอบเนี่ยเพียงแค่ 2 ตัวก็คือ 1 แล้วก็ตัวของมันเองใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้มี 3 เพิ่มเข้ามาทำให้ 9 ไม่ใช่จำนวนเฉพาะนั่นเองนะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เรามีตัวเลขอะไรเข้ามาเนี่ยเราสามารถที่จะวิเคราะห์ได้ว่าเลขนี้เป็นจำนวนเฉพาะไหมหรือเลขนี้ไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะคะโอเคสำหรับเรื่องนี้ครูจันก็จะข้ามไปเลยนะคะ ทีนี้มาในเรื่องของการหาครนค่ะ การหาครนโดยวิธีการหารสั้นนะคะ ก็ตั้งหารตามปกติค่ะ เขียนตัวเลขที่โจทย์กำหนดให้ลงไปเลยนะคะ จากนั้นก็มาพิจารณาว่ามีจำนวนเฉพาะตัวไหนที่สามารถหาร 9 แล้วก็ 12 ได้ลงตัวพร้อมๆกันไหมนะคะ ปรากฏว่า 3 หารได้ลงตัวนะคะ จากนั้นก็นำเลข 9 เป็นตัวตั้ง นำเลข 3 เป็นตัวหารค่ะ 9 หารด้วย 3 เท่ากับ 3 นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ 12 เป็นตัวตั้ง 3 เป็นตัวหารค่ะ 12 หารด้วย 3 เท่ากับ 4 ค่ะสำหรับคนที่ไม่ถนัดการหารสั้นนะคะ ก็จะดูว่า เอ๊ะ 3 คูณกับอะไรแล้วได้ 9 ปรากฏว่า 3 คูณ 3 เท่ากับ 9 หนูก็เขียนเลข 3 ลงไปค่ะ ต่อไป 3 คูณอะไรล่ะ ได้ 12 ปรากฏว่า 3 คูณ 4 ได้ 12 หนูก็เขียนเลข 4 ลงไปนะคะ จากนั้นนะคะ เมื่อเรานำ3มาหารเลขทั้ง 2 ตัวแล้ว ก็จะได้ตัวเลขใหม่ก็คือเลข 3 กับเลข 4 หนูก็มาพิจารณาว่าเลข 3 กับเลข 4 เป็นจำนวนเฉพาะทั้งหมดหรือยังนะคะ ปรากฏว่ามีแค่เลข 3 ที่เป็นจำนวนเฉพาะ แต่ว่าเลข 4 ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะ หนูจะต้องจัดการให้เลข 4 เป็นจำนวนเฉพาะให้ได้ก่อน เอ๊ะมันมีจำนวนเฉพาะตัวไหนล่ะ ที่สามารถหาร 4 ได้ลงตัว แน่นอนค่ะก็คือเลข2นั่นเองนะคะจากนั้นคุณครูก็จะเอาเลข2มาหารค่ะ ครูจันไม่ได้เอา2มาหาร3นะคะเพราะว่า3เป็นจำนวนเฉพาะแล้วคุณครูก็จะดึงเลข3ลงมาได้เลย นะคะ แต่ทีนี้4เป็นตัวตั้ง2เป็นตัวหาร4หารด้วย2เท่ากับ2นั่นเองค่ะ จะเห็นได้ว่าตอนนี้นะคะเราจะได้ตัวเลขทั้ง4ตัวที่เป็นจำนวนเฉพาะทั้งหมดแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะหาครน.ได้แล้วค่ะโดยการนำตัวเลขทั้ง4ตัวนี้มาคูณกันค่ะก็จะกลายเป็น3คูณ2เป็น6 6คูณ3เป็น18แล้วก็18คูณ2ได้36นั่นเองค่ะ ดังนั้นครน.ของ9และ12ก็คือ36ค่ะ เรียบร้อยนะคะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ ตัวอย่างที่2นะคะ หาครน.ของ10 20และ25ค่ะก็ตั้งหารตามปกติเลยค่ะ เขียนตัวเลขที่โจทย์กำหนดให้ลงไปเลยนะคะ จากนั้นก็มาพิจารณาว่า ตัวเลขทั้ง3จำนวนนี้ มีจำนวนเฉพาะตัวไหนที่สามารถหารทั้งคู่ได้ลงตัวไม่ใช่ทั้งคู่นะคะทั้ง3จำนวนนี้ได้ลงตัวหรือเปล่า ปรากฏว่ามีค่ะก็คือเลข5นะคะ10หารด้วย5เท่ากับ2ค่ะ20หารด้วย5 20หารด้วย5เท่ากับ4ค่ะ และสุดท้ายก็คือ25หารด้วย5เท่ากับ5ค่ะ จากนั้นมาพิจารณาอีกนะคะว่า A 2 4 5เป็นจำนวนเฉพาะหมดหรือยังนะคะ ปรากฏว่ามี2มี5เป็นจำนวนเฉพาะแล้วแต่ว่ามี4ที่ยังไม่ได้เป็นจำนวนเฉพาะนะคะถ้ามี4ยังไม่ได้เป็นจำนวนเฉพาะเราก็จัดการให้4เป็นจำนวนเฉพาะให้ได้ก่อนนะคะแล้วพอดีว่า2กับ4มีตัวร่วมตัวเดียวกันด้วยนะคะทีนี้ครูจันก็เลยเลือกนำ2มาหารค่ะ นำ2มาหาร นะคะ2หารด้วย2เท่ากับ1ค่ะ4หารด้วย2เท่ากับ2ค่ะ ส่วน 5 เป็นจำนวนเฉพาะแล้วครูจันก็จะดึงลงมา เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะเห็นว่าตอนนี้นะคะ ตัวข้างนอกก็เป็นจำนวนเฉพาะหมดแล้วก็จะมี 5 2 1 นี้ไม่ต้องนะคะ แล้วก็เป็น 2 แล้วก็เป็น 5 นะคะ5คูณ2เป็น 10 ค่ะ 10คูณ2เป็น 20 ค่ะ แล้ว 20คูณ5ได้ 100 ค่ะ ดังนั้นครน.ของ 10 20 แล้วก็ 25 เท่ากับ 100 นั่นเองค่ะ ทันไหมคะ5คูณ2เป็น 10 10คูณ2เป็น 20 20คูณ5ได้ 100 นั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ จงหาครน.ของ 15 25 แล้วก็ 30 ค่ะ ก็ตั้งหารตามปกติเลยค่ะ แล้วก็เขียนตัวเลขตามที่โจทย์กำหนดลงไปนะคะ จากนั้นก็มาพิจารณาตัวเลขทั้ง 3 นะคะว่ามีจำนวนเฉพาะตัวไหนที่สามารถหารทั้ง 3 จำนวนนี้ได้ลงตัวหรือเปล่า มีไหมคะ มีเลข 5 ค่ะ 15 เป็นตัวตั้ง 5 เป็นตัวหาร 15 หารด้วย 5 เหลือ 3 ค่ะ 25 เป็นตัวตั้ง 5 เป็นตัวหาร 25 หารด้วย 5 เท่ากับ 5 ค่ะ ต่อไป 30 เป็นตัวตั้ง 5 เป็นตัวหารค่ะ 30 หารด้วย 5 เท่ากับ 6 ค่ะ จากนั้นก็มาพิจารณาว่ามีเลข 3 มีเลข 5 แล้วก็มีเลข 6 นะคะ ลองดูว่าทั้ง 3 จำนวนนี้เป็นจำนวนเฉพาะหรือยัง ปรากฏว่าเลข 6 ยังไม่ได้เป็นจำนวนเฉพาะนะคะ เราต้องจัดการหาตัวเลขมาหารเลข 6 ให้ลงตัวอีก แต่ทีนี้เลข 6 กับเลข 3 ดันมีตัวร่วมด้วยกันนะคะ ไปดูกันนะคะว่าเราจะทำยังไง ครูจันก็เลยเลือกเอาเลข 3 นะคะ ต้องเอา 3 มาหารทั้ง 3 จำนวนนี้นะคะ 3 เป็นตัวตั้ง แล้วก็ 3 เป็นตัวหาร 3 หารด้วย 3 เหลือ 1 ค่ะ ส่วน 5 เป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะคะ 3 หารไม่ได้ก็ดึงลงมาค่ะ ต่อไปนะคะ 6 เป็นตัวตั้งค่ะ แล้วก็ 3 เป็นตัวหาร 6 หารด้วย 3 เหลือ 2 ค่ะ จะเห็นได้ว่าตอนนี้ตัวเลขข้างนอกนะคะ ก็จะมี 5 หาร 3 ขออภัยค่ะ 5 คูณ 3 คูณ 5 คูณ 2 ค่ะ 5 3 เป็น 15 ค่ะ 15 คูณ 5 ได้ 75 ค่ะ 75 คูณ 2 ได้ 150 นั่นเองค่ะ ดังนั้นครน.ของ 15 25 แล้วก็ 30 ก็คือ 150 นั่นเองนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับนักเรียนนะคะ ในการหาค่าของครน.ได้อย่างถูกต้องนะคะ สวัสดีค่ะ